สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์ต้องขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาบางกะปิซีนีเพล็กซ์ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอได้มีที่มีทางทำคลิปเรื่องนี้ได้อย่างสะดวกสบาย และเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็เป็นหนังที่เข้าในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ครับ สัปดาห์นี้มีหนังเข้า 5 เรื่องเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรื่องหนึ่ง 31 กรกฎาคมคือ Blackpink Born Pink World Tour in Cinemas นะครับ อันนี้เรื่องนี้ใช้ M Pass ไม่ได้ แล้วก็วันนี้เข้า 4 เรื่องก็คือชพ1เรื่องที่แล้วคุยไปแล้วเรื่อง Trap ของ M. Night Shyamalan ที่พี่โอบอกว่าสัปดาห์นี้มีผู้กำกับใหญ่โตมากที่ทำหนังสยองขวัญระทึกขวัญระดับที่ระดับตำนานเนี่ยเข้าพร้อมกันทั้งฝรั่งทั้งไทยก็คือ M. Night M. Night ไม่ใช่ฝรั่งนะ M. Night อินเดีย <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าฝรั่งแหละเพราะว่าจัดว่าเป็นหนังอเมริกันนะครับ เรื่อง Trap Josh Hartnett แล้วก็เรื่องนี้ก้องเกียรติโขมศิริ ผู้กำกับที่เราชื่นชอบจากพวกจากเรื่องขุนพันธ์ขุนแผนนะครับ เรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าชอพอย่อมาจากอะไรนะ พี่โอก็ลืมถาม สมรภูมิคืนชีพ เรื่องนี้ มีนักแสดงนำอยู่2คน อันนั้นจอชฮาร์เนตอันนี้นนกุลกับอัดอวัตนะครับ ก็ที่จริงมีพี่ปูของพี่โอด้วย <laughs> พี่ปูที่เราเคยแสดงละครเวทีด้วยกัน แล้วพี่โอก็รู้ว่าพี่ปูแสดงละครแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ พี่โอก็ตั้งตาดูพี่ปูเลย แล้วก็ <laughs> ดูเหมือนจะเป็นจุดหักคะแนนว่าเอาพี่ปูของเรา มาแค่นี้เองเหรอ พี่โอก็เข้าใจว่าอันนี้ spoil ได้ไหม <laughs> spoil นิดนึงว่าพี่ปูบทน้อยไปนิดนึง เราก็นึกว่าอย่างน้อยพี่ปูจะ มีส่วนได้อารวาสอะไรบ้างนะครับ ก็แต่ว่าการแสดงของพี่ปูนี่สุดยอดมาก เขาคือพระเอกร่างทรงเอามาทำอย่างนี้ รู้สึกว่า น้อยอ่ะใช้ไม่คุ้มเลยนะครับอ่ะหนังเขาก็คงจะเทไปให้วัยรุ่นแหละ วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุวชนทหาร พี่โอรู้จักยุวชนทหารในภาพยนตร์อยู่2เรื่องก็คือเรื่องยุวชนทหารเอง ซึ่งเป็นหนังซาบซึ้งดูแล้วร้องไห้มีความสุขนะครับ <laughs> แล้วก็ยุวชนทหารในรุ่นนี้ คือในยุคสงครามญี่ปุ่นเนี่ย เด็กๆเขาจะต้องฝึกเป็นยุวชนทหาร แล้วก็อาจจะต้องร่วมรบ อาจจะต้องปฏิบัติภารกิจสำคัญ แล้วเหตุการณ์เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่ภาคใต้ของเราน้องอัดอวัตนะครับ ซึ่งเป็นนักแสดงที่พี่โอชื่นชอบมากๆจากเรื่องดอยบอย แล้วว่าจะทำคลิปคุยเรื่องดอยบอยก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ดอยบอยใน Netflix ไปได้รางวัลมาเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มี เราเพิ่งจะดูอัดอวัตเรื่องเทอม3ไปหยกๆนะครับ อันนั้นก็คือแสดงดี แล้วก็มี ตอนแรกพี่โอคิดว่าไอ้ฉากที่เขาปล่อยเป็นคลิปออกมาว่ามีการทำตัวเดินบิดไปบิดมาเป็นซอมบี้เป็นเรื่องเทอม3ซะอีกจริงๆแล้วมันคือเรื่องนี้นะครับก็ ต้องมีลักษณะคล้ายซอมบี้ก็เรื่องนี้มีการโปรโมทออกมาว่า อัดอวัตเป็นซอมบี้แล้วก็นนกุลเป็นคนสองคนนี้เป็นพี่น้องกันอยู่คนละโลกกันเหมือนกับจะต้องสู้กันแล้วคนดูลุ้นว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นในหนังนะครับแต่ว่าเมื่อเราเข้าไปดูจริงๆเนี้ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกินไปเอ้ยไม่ใช่เกินกว่าที่เราจะคาดคิด ก็เป็นความซับซ้อนเป็นจินตนาการของพี่ก้องเกียรติโขมศิริอันนี้พี่โอยอมรับว่าเขาสามารถแต่งเรื่องได้ดีมากในตอนต้นเรื่องบอกไปแล้วว่าเรื่องนี้เป็นจินตนาการของผู้แต่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ คนบุคคลจริงประวัติศาสตร์จริงแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเอา เหตุการณ์ก็คือสมมุติว่าอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันมีการทดลองเชื้อไวรัสชนิดนี้ที่ทำให้คนกลายไปเป็นลักษณะคล้ายซอมบี้นี้นะครับแล้วสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ที่มันเหมือนซอมบี้ก็คือถ้ากัดใครแล้วไม่ตายมันก็จะกลายเป็นซอมบี้ต่ออะไรประมาณนี้แต่กรอบของซอมบี้เรื่องนี้มันแตกต่างออกไปแล้วในหนังก็ไม่ได้เรียกว่าซอมบี้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่โอก็จะไม่เรียกมันว่าซอมบี้นะครับเพราะว่ามันมีความสามารถที่พิสดารเหนือกว่าซอมบี้ทั่วไปตอนนี้พี่โอคุยมาจะถึงครึ่งคลิปแล้วคิดว่าส่วนที่ต่อจากนี้น่าจะเป็นส่วนที่พี่โอจะต้องขออนุญาตสปอยได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากดูจนจบคลิปหรือว่าไม่อยากจะเสียอรรถรสเนี่ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในหนังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่จะไม่สปอยจุดสำคัญนะครับสปอยแค่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบตรงไหนเท่านั้นก็ เอาเป็นว่าใครที่จะปิดคลิปพี่โอบอกได้เลยว่าเรื่องนี้สนุกมันจะออกแนวเกินกว่าความสยองขวัญระทึกขวัญมันก็คือมันมีส่วนของความเป็นดราม่าความผูกพันของตัวละครความผูกพันของคนในครอบครัวแล้วก็มีส่วนของความเป็นแฟนตาซีเนื่องจากว่า แฟนตาซีเนี่ยมันเป็นเรื่องเหนือจริงเหนือธรรมชาติ <laughs> อันนี้คิดเอาเองจริงๆแล้วมันไม่ใช่แฟนตาซีหรอกก็คือไม่ได้มีเวทมนต์ไม่ได้มีพ่อมงแม่มดแต่ว่ามันคล้ายมากก็คือมันมีความเกินจริงไปมากของสิ่งมีชีวิตประเภทซอมบี้นี้และนี่ก็คือสิ่งเดียวที่พี่โอเห็นว่ามันขัดกับความรู้สึกเพราะว่าเนื้อเรื่องของหนังเนี่ยมันดีอยู่แล้วมันให้มีคนกระทำคนถูกกระทำมีสงครามญี่ปุ่นไทยแล้วก็ญี่ปุ่นคิดทดลองอาวุธชีวภาพขึ้นมาใหม่เป็นเชื้อไวรัสชนิดนี้แล้วไอ้ไวรัสนี้หลุดออกมาอันนี้มันไม่ได้ยากต่อการคาดเดาเลยแล้วก็หลุดออกมาอาละวาดทำให้คนติดเชื้อมันก็เหมือนหนังซอมบี้เรื่องอื่นๆนะครับแต่ว่าในนี้มันไม่ใช่ซอมบี้เมื่อมันไม่ใช่ซอมบี้เนี่ยมันมีคำจำกัดความของมันคือมันมีพละกำลังมหาศาล มันก็จะไม่ควรอยู่ในลักษณะซอมบี้ เพราะการอยู่ในลักษณะซอมบี้เนี่ยซอมบี้พอเรานึกถึงซอมบี้เราก็จะนึกภาพว่ามันต้องพิกลพิการเดินเหินลำบากมีเลือดออกตามตัวแล้วก็แบบว่ามีสภาพร่างกายมีกล้ามเนื้อมีเซลล์อะไรที่ไม่สมบูรณ์มันไม่น่าจะแข็งแรงได้ขนาดนี้ถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนไปกลายเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดเป็นสัตว์ประหลาดเป็นมนุษย์ประหลาดเนี่ยเป็น metahuman เป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรก็ว่าไปมันควรจะมีลักษณะเหมือนเดดพูลวูล์ฟเวอรีนมากกว่านะครับคือว่าพอถูกทำร้ายถูกยิงก็ไม่เป็นไรนี่สังซอมบี้เวลามันทำลายหัว มันก็จะตายใช่ไหมแต่เรื่องนี้ขนาดหัวแบะหัวหรือครึ่งตัวล่างมันยังมีชีวิตอยู่ได้เลยนะครับมัน ข้อจำกัดของมันเปลี่ยนไปมันไม่ได้ต้องโดนทำลายหัวแล้วตายมันกลายเป็นตายเพราะอย่างอื่นซึ่งอันนี้ไม่ต้องบอกนะครับไปดูในหนังเอาเอง มันควรจะ ถ้ามันคืนชีพได้เนี่ยพละกำลังมหาศาลมันควรจะไม่มีลักษณะเหมือนซอมบี้คือต้องไม่พิกลพิการต้องไม่มีเลือดออกต้องแบบว่าเซลล์ของมันเนี่ยมันควรจะ แบบว่าเหมือน The Thing ในFantastic Four มันเหมือน Hulk The Hulk เหมือน Deadpool เหมือน Wolverine คืนชีพได้งอกใหม่ได้สร้างกล้ามเนื้อได้สร้างเซลล์ได้อย่างรวดเร็วคือแผลหายสมานแผลอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นกองทัพอันยิ่งใหญ่เพื่อมาต่อสู้ กับ คนร้ายคนดีอะไรฝ่ายไหนร้ายฝ่ายไหนดีอันนี้พี่โอไม่บอกนะครับไปลุ้นในหนังเอาเองก็คือเป็นส่วนเดียวที่ขัดใจส่วนในเรื่องดีอยู่แล้วส่วนการแสดงของ นักแสดงที่ดูเหมือนกับการแสดงนั่นก็ดีอยู่แล้วส่วนการแสดงของอัดอวัตที่ดูเป็นธรรมชาติอันนี้พี่โอว่าดีที่สุดเลยนะครับดูแล้วไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไหนไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องไหนไม่ว่าจะได้รับบทอย่างไรเขาก็แสดงได้ดีสมกับรางวัลที่เขาได้รับสมกับเสียงชื่นชมมากๆก็พี่โอก็ขอชื่นชมนักแสดงท่านนี้ไว้นะครับแล้วก็ชื่นชมนักแสดงอื่นๆที่มีบทสมทบอื่นๆด้วยส่วนที่ไม่ชอบส่วนเดียวก็คืออย่างที่พูดไปแล้วนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราก็สามารถคุยกันได้คอมเมนต์ได้ด้วยความไม่ขัดแย้งนะครับต่างคนต่างคิดได้อิสระแต่ว่าพี่โอเห็นว่าเรื่องนี้สนุกแค่ขัดใจตรงประเด็นนั้นประเด็นเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าพี่โอคิดว่ามันไม่น่าจะมี คือเอาง่ายๆอันนี้ถ้าสปอยนิดหนึ่งนะมันสามารถคืนชีพขึ้นมาได้ แล้วพอการคืนชีพมันทำให้กลับมามีพละกำลังมีความทรงจำมีคำพูด มีสามัญสำนึกมีอะไรตั้งหลายอย่าง มัน มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ คือเรื่องมันไม่น่าจะสรุปแบบนี้อ่ะมันไม่น่าจบ แบบอย่างที่เราเห็น ซึ่ง พี่โอก็จะไม่เล่าว่ามันเป็นอย่างไร ก็เรียกว่าเป็นหนังสนุกเรื่องนึง แต่อาจจะไม่ถูกใจบางท่านที่ได้ดูแล้ว แต่บางท่านก็ถ้าดูหนังเพื่อความบันเทิงพี่โอว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็สรุปแต่เพียงเท่านี้ละกัน เพราะว่าตอนนี้พี่โออยู่หน้าโรงเดี๋ยวจะ ไป <laughs> เสียงเข้าไปได้ยินกับคุณผู้ชมท่านอื่น จะเป็นการสปอยไปเดี๋ยวเขาจะขาดอรรถรส ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรื่องนี้เป็นหนังค่ายไหน เรื่องนี้พี่โอไม่ได้ไปดูรอบสื่อนะครับเขาจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าเมเจอร์ปกติแล้วเมเจอร์จะเป็นคนชวนพี่โอเรื่องนี้ พอไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็เราก็เลยไม่ได้ดูรอบสื่อต้องมาดูในรอบปกติ แล้วก็ขอบคุณบางกะปิซีนีเพล็กซ์ที่ เอื้อเฟื้อให้พี่โอมาทำคลิปตรงนี้ครับ ถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยยืนยันว่าเรื่องนี้สนุกแล้วพี่โอก็สามารถให้คะแนนได้สูสีนะครับ ก็ความชอบพอๆกันกับเรื่อง Trap เลย วันนี้ดู 2 เรื่องก็ให้ 7 เต็ม 10 ทั้ง 2 เรื่อง เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังนะครับ แต่ว่า คิดว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ คิดว่าน่าจะถูกใจเรามากกว่านี้ ก็รอชมผลงานต่อไปนะครับ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่จริงจะไปถ่ายที่โปสเตอร์อื่นนะครับ แต่ตรงรูปอื่นคนเยอะ